ถวายความเคารพต่อพระบรมฉายาลักษณ์นะครับยืนสงบนิ่งครับ ประกาศ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคต ตามที่คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนี พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนิน ไป ประทับ ที่โรงพยาบาล สภากาชาดไทย ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อติดตามพระอาการทางระบบต่างๆ ความทราบทั่วกันแล้วนั้น ในช่วงที่ประทับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระประชวรหลายครั้ง และแพทย์และคณะแพทย์ตรวจพบความผิดปกติทางระบบต่างๆ ทำให้คณะแพทย์ต้องถวายการรักษาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระประชวรจากภาวะติดเชื้อในกระแสพระโลหิต แม้ว่าคณะแพทย์จะถวายการรักษาอย่างสุดความสามารถแล้ว แต่พระอาการทรุดหนักลงตามลำดับ ถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที เสด็จสวรรคต ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ด้วยพระอาการสงบ สิริพระชนพรรษาปีที่ เก้าสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สำนักราชวังจัดการพระศพถวายพระเกียรติยศสูงสุดตามราชประเพณี ประดิษฐานพระศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระบรมวงศานุวงศ์ และข้าทูลละอองธุลีพระบาท ในราชสำนัก ไว้ทุกข์ถวายมีกำหนดหนึ่งปี ตั้งแต่วันสวรรคตเป็นต้นไป จึงขอแจ้งให้ที่ประชุมได้ทราบ และขอเรียนเชิญท่านสมาชิก ยืนสงบนิ่ง เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายอาลัย พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยเป็นเวลาหนึ่งนาทีครับ
ขอบคุณทุกท่านครับ ขอเชิญนั่งครับ
ขอ เรียนเชิญผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นการประชุมใหญ่วิสามัญครั้งที่หนึ่งนะครับ ทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของพรรคเพื่อไทยนะครับ ตามที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยนะครับ ครั้งที่เจ็ด ทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งองค์ประชุมใหญ่วิสามัญครั้งที่หนึ่ง ทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมก็คือวันนี้นะครับ ตามมาตรา สามสิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกอบข้อ สี่สิบสี่ ของข้อบังคับของพรรคเพื่อไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ องค์ประชุมนั้นจะได้แก่ หนึ่ง ครับ กรรมการบริหารพรรคจำนวนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของกรรมการบริหารพรรคที่มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด คนนะครับ เท่ากับว่าเราต้องมีกรรมการบริหารพรรคเข้าร่วม สิบเอ็ด ท่านนะครับ สอง ครับ ผู้แทนของสาขาพรรคไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของสาขาพรรคที่มีอยู่ สาขาพรรค สิบ สาขานะครับ ซึ่งเท่ากับว่า ต้องไม่น้อยกว่า ห้า สาขานะครับ และมาจากภาคที่ต่างกันไม่น้อยกว่า สอง สาขา ลำดับที่สามครับ จะเป็นตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัด ซึ่งจำนวนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง ห้าสิบ ตัวแทนนะครับ ก็เท่ากับว่าวันนี้เราจะต้องมีตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดนั้น ไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า ท่าน ลำดับที่สี่ครับ ตัวแทนสมาชิกตามจำนวนและหลักเกณฑ์ที่กรรมการบริหารพรรคกำหนด และลำดับที่ห้าครับ ก็คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เมื่อรวมกันทั้ง ห้า ห้ากลุ่มแล้วนะครับ จะต้องมีสมาชิกลงชื่อเข้าร่วมประชุม ไม่น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ คน จึงถือเป็นองค์ประชุมใหญ่วิสามัญครั้งที่หนึ่ง ทับสองพันห้ ร้อยหกสิบแปด ของพรรคเพื่อไทยในวันนี้ครับ บัดนี้ทางฝ่ายเลขานุการแจ้งว่ามีผู้เข้าร่วมเป็นองค์ประชุมใหญ่วิสามัญแล้วนะครับ วันนี้ประกอบด้วยหนึ่งครับ ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่กรรมการบริหารพรรคจำนวน สิบหก ท่าน ผู้แทนของสาขาพรรคจำนวน เก้า สาขาโดยมาจากทุกภาค มีตัวแทน พรรคการเมืองประจำจังหวัดนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด สี่สิบหก ตัวแทน มีสมาชิกที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แปดสิบแปด ท่าน มีสมาชิกพรรคนะครับ ตามที่คณะกรรมการบริหารพรรคกำหนดครับ ประกอบด้วยอดีตรัฐมนตรี อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อดีตข้าราชการการเมือง ว่าที่ผู้สมัคร และสมาชิกพรรคอื่นๆนะครับจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน ตอนนี้มียอดเข้าร่วมประชุมแล้ว สามร้อยยี่สิบหก คน ครบองค์ประชุม ใหญ่วิสามัญครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พรรคเพื่อไทยครับ ตามที่กฎหมายและข้อบังคับพรรคกำหนดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการประชุมวันนี้ครับ มีระเบียบวาระที่สำคัญที่จะต้องขอให้ที่ประชุมแห่งนี้ รับรองพิจารณาและให้ความเห็นชอบ โดยวาระหนึ่งนะครับที่สำคัญยิ่งในวันนี้คือการเลือกตั้ง คณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ทั้งคณะ และเลือกคณะกรรมการสรรหาผู้รับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อไทย ซึ่งพรรคเองนะครับวันนี้ได้ เราได้ขอยืมเครื่องลงคะแนนระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ จากสำนักงานคณะกรรมการ เลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานครนะครับ โดยขั้นตอนและวิธีการลงคะแนนด้วยเครื่องอิเล็กทรอนิกส์นั้นนะครับ ก็จะอธิบายรายละเอียดให้กับสมาชิกทุกท่านได้ทราบอีกครั้งเมื่อถึงเวลาที่จะเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคครับ ลำดับนี้ครับผมขออนุญาตเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ชูศักดิ์สิรินินนะครับ รักษาการในตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมนะครับ และขอเชิญนายสรวงศ์เทียนทองครับ ผู้ปฏิบัติหน้าที่เลขาธิการ พรรคนะครับทำหน้าที่เลขานุการที่ประชุม และได้ดำเนินการตามระเบียบวาระการประชุมต่อไปครับ ขอเชิญทั้งสองท่านครับ
ท่าน ท่านคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย ท่านอดีตรัฐมนตรี ท่านสมาชิกพรรค ท่านประธานสาขา
ขออนุญาตท่านชูศักดิ์นะครับ ขอสักครู่นะครับ เนื่องจากว่าครั้งนี้เป็นการประชุมภายในครับ
อืม
ขออนุญาตเชิญสื่อมวลชนได้เก็บภาพเรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตเชิญ
อ้าว
ช่วยช่วยถือ
ไปพักผ่อนด้านนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวได้เข้ามาอีกทีนะครับ ขอเชิญสื่อมวลชนทุกท่านนะครับก่อนที่อาจารย์จะเริ่มครับ
ขอช่วยถือ ถือดีๆน้ำเดี๋ยวมันแกะแป๊บนึง
เดี๋ยวกลับเข้ามาตอนท้ายนะครับ เดี๋ยวจะให้ทางพรรคไปเชิญกลับเข้ามานะครับ สักครู่นะครับอาจารย์สักครู่
ค่ะ ฮะ
ขอบคุณท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับเชิญครับ
เอางั้นก็ไปเลย
จริงค่ะ เอาไว้นี่สรุปแล้วขาออก
เขาบอกขา ขาไว้ได้พี่ตี เออ เว้น เว้นทางเดินให้หน่อย
ครับ
โอเค
ผมขออนุญาตเริ่ม
อ่ะพอละ
อ่ะเธอเอาโทรศัพท์
ใหม่นะครับ
สักครู่นะครับ เดี๋ยวรอสื่อออกไปก่อนครับอาจารย์สักครู่ครับ เนื่องจากว่าการประชุมครั้งนี้ถือว่าเป็นความลับนะครับ ก็เชิญสื่อออกไปก่อนครับ
เดินมูดออกไปเลย
แล้วก็เรียนทุกท่านนะครับว่าหลังจากสื่อออกไปแล้ว การประชุมในวันนี้จะไม่มีการถ่ายทอดสดใดๆออกไปข้างนอก เพราะฉะนั้นทุกคนทำตัวสบายๆสวมบัตรคล้องคอได้ตามปกติแล้วนะครับ ขออนุญาตเชิญนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เข้าสู่กระบวนการเลือก
อืม
คณะกรรมการนะครับ
เธอถือนี่ให้หน่อยถือดีๆถือดีๆยังสดอยู่
สักครู่นะครับเดี๋ยวรอสื่อออกไปก่อนนะครับ
อ่ะทีนี้เดี๋ยวบิกกี้จะพาไปชมนี้ดีกว่า
นี่ไงกล่องนี่ ขอโทษครับโทษครับ แฟนฉันไปไหนอะเธอ
พาไปชมอย่างนี้นะเอามานี่เอานี่มานี่เดี๋ยว YouTube ขออนุญาตลงก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่ามันมองไม่เห็นละ ปิดยังไง ขออนุญาตลง YouTube ก่อน อ่ะ YouTube ลงแล้ว